อีกหนึ่งประเทศที่กำลังเผชิญปัญหาข้าวของแพงข้าวของแพง ราคาน้ำมันพุ่งสูงก็คือประเทศปานามานะคะ ได้เห็นการประท้วงอย่างต่อเนื่องที่ปานามาซิตี้เมืองหลวงไม่ต่ำกว่า สาม สัปดาห์แล้ว และในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคจะเริ่มมีกลับมาให้ประชาชนได้จับจ่ายกันอีกครั้ง แต่ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่นะคะถึงแนวทางแก้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ตำรวจและผู้แทนสหภาพครูในปานามาหนึ่งในกลุ่มแกนนำประท้วง เจรจากับผู้ประท้วงที่ปิดกั้นทางหลวงแพนอเมริกัน และถนนสายหลักอื่นๆ ให้เปิดทางให้รถขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค เข้าไปส่งสินค้าในเมืองได้ หลังเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารร่วมหนึ่งสัปดาห์จากการปิดถนนประท้วง
Con, con los universitarios, con un grupo de jóvenes,
การประท้วงในปานามาเดินหน้ามาร่วมสามสัปดาห์
con violencia, tratar de, de quitar las vallas.
จุดกระแสโดยกลุ่มครูในปานามาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา จากความไม่พอใจต่อค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก และงบประมาณการศึกษาที่ไม่เพียงพอ การประท้วงของสหภาพครูขยายไปสู่กลุ่มอาชีพอื่นๆ ทั้งกลุ่มคนงานก่อสร้าง นักเรียน และกลุ่มคนพื้นเมือง ที่ไม่พอใจต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาล ที่ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของปานามาพุ่งสูงถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อพฤษภาคม อัตราว่างงานสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายอื่นๆสูงขึ้นตามไปด้วย
Alrededor de la Universidad de Panamá
นำมาสู่ ข้อเรียกร้องของผู้ประท้วง
y eh, observar muchas personas que
ให้ลด ราคาน้ำมันเชื้อเพลิง
eh, se estaban desviando inmobiliario y equipo electrónico que
กำหนดเพดานราคา สินค้าบริโภค และขยายไปถึงเรียกร้องให้
en este momento es eh, supuestamente de
รัฐบาล แก้ปัญหาคอร์รัป ชันและการปฏิรูปการเมือง
Solicitando al gobierno la baja del combustible.
El precio del galón sea por tres balboas. Esa es nuestra propuesta. Número dos, queremos que se rebaje el precio de la canasta básica familiar, que a la verdad ya está insoportable. Y tercero, los precios de los medicamentos.
การเจรจาระหว่างรัฐบาลกับตัวแทนผู้ประท้วงบางส่วน ภายใต้ข้อเสนอมาตรการควบคุมราคาอาหารบางชนิด และลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิง แลกกับการยกเลิกการปิดกั้นถนนสายหลักเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยังไม่เป็นที่พอใจของผู้ประท้วงบางส่วน ที่ระบุว่าเป็นข้อตกลงที่ถูกบังคับให้ลงนามยอมรับ ผู้ประท้วงที่นำโดยซันแทร็กสหภาพแรงงานก่อสร้างของปานามา กลับมาปิดกั้นถนนแพนอเมริกันอีกครั้ง การตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตา สลายการชุมนุม และจับกุมผู้ประท้วงของตำรวจ ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ชุมนุม เดินหน้าปิดถนนสายหลักหลายสาย นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่า การปิดถนนของผู้ประท้วงยิ่งซ้ำเติมให้ราคาอาหาร และสินค้าจำเป็นแพงขึ้น เพราะการขนส่งไม่สามารถทำได้ตามปกติ การเจรจาระหว่างผู้แทนรัฐบาลและผู้ประท้วงรอบที่สองเมื่อวานนี้ ผู้ประท้วงคาดหวังว่ารัฐบาลเดินหน้าตามข้อเรียกร้องของประชาชนทุกข้อ ทั้งการลดค่าเชื้อเพลิง ราคาอาหาร ค่ารักษาพยาบาล และเพิ่มงบประมาณด้านการศึกษาและสาธารณสุข ขณะที่การประท้วงจากปัญหาเศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อ และราคาน้ำมัน เกิดขึ้นในหลายประเทศ ทั้งอเมริกาใต้ ยุโรป และเอเชีย ท่ามกลางสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน และปัญหาเศรษฐกิจที่ดูจะรุนแรงขึ้น